ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับเซียงลุยทุ่งนะครับ วันนี้ก็ มาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ชุดดูดน้ำบาดาล เป็นตัวนี้เป็นชุดสามแผ่นนะครับ เรามาดูน้ำกันครับ ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูน้ำตัวนี้เป็นตัวสามแผงหนึ่งแรงครับ แต่เป็น ตัวเล็กชุดหกคิวนะครับ เพราะกลัวน้ำน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำน้อยเราก็จะจัดการบริหารน้ำด้วยการใช้ตัวที่เบาแต่ให้ได้ใช้หมดวันนะครับ ถ้าเอาตัวแรงมาก็เหมือนน้ำจะขาดนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์ เราก็เลยจัดให้เป็นตัว เบาๆครับ ไหลเต็มท่อนะครับ
แดดยังไม่แรงเท่าไหร่
ออกคิวน้อยแต่ออกทั้งวันนะครับ ดีกว่าออกเยอะแล้วขาด เราก็จะนึกเสียดายนะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นโมโนครับ ปั๊มก็เป็นของแฮนดูโรตัวหนึ่งแรง ส่วนนี้ก็ เอฟ ซี ทั้ง ทางบ้านเขานะครับ ได้มาดูงาน ก็สนใจครับ มาถาม เป็นหนุ่มไฟแรงนะครับ กับหนีจากเมืองกรุง กลับมาทำสวนเกษตร เป็นจะเป็นโคกหนองนานะครับ อนาคตก็จะเป็นโคกหนองนา อ่าเดี๋ยวเราจะมาถามพี่เขาครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ เป็นไงครับสำหรับการให้บริการของช่าง
ก็บริการดีครับ
ครับ
ก็ น้ำก็ออกเป็นหน้าที่พอใจ
อ๋อถูกใจนะครับเนาะ
ใจครับถูกใจ
ขอนิ้วหน่อย ขอไลค์หน่อย สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ นี่เป็นความภาคภูมิใจของช่างนะครับ ที่เราได้รับคำชมบ้าง ได้มีติมาบ้างเราก็จะแก้ไขและปรับปรุงไปในอนาคตนะครับ เพราะเราจะร่วมด้วยช่วยกันสร้าง อนาคต ให้กับเกษตรกรนะครับ เราภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการ จัดการบริหารน้ำนะครับ นี่ครับหนี จากเมืองกรุงมา ไม่รู้จะทำอะไรดีหันมา ทำเกษตรหนองนาครับ โคกหนองนาน่าจะเป็นปลูกแปลงผักนะครับ ทำคลองไส้ไก่ ทั้งบอกหนีโควิดมาครับ เมื่อก่อนอยู่ชลบุรีขายของที่พัทยาด้วยครับ พอหนีกลับมาได้ปีกว่าแล้ว ผมก็เลยไม่กลัวครับ <laughs> ตอนแรกก็กลัวเนาะ <laughs> มาจากชลบุรีเฮ้อ <laughs> ครับไม่กลัวครับ เราไม่กลัว เรามียารักษา นี่เป็นโคก ของนาไส้ไก่ โอ้ยแผ่นอะไรล่วงไป หากท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามและติดต่อ มาทาง ช่องเซียงลุยทุ่งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ